สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่องหนึ่ง ช่องใหม่ของหนุ่มเสลภูมินะครับช่องสำรองว่าง่ายๆนะครับวันนี้ผมก็ได้ดูจตุพรพรหมพันธ์ครับออกมาวิพากษ์วิจารณ์ ภูมิธรรมเวชยชัย นะครับ บอกว่ายังไงรู้ป่ะ บอกว่าควรที่จะพูดคุย เรื่องผู้ว่าราชการจังหวัด อุบลราชธานี ไม่ใช่ปลดกลางอากาศแบบนี้ แม้แต่จะมีหนังสือนะครับปลด ก็ตามหลัง ก็ดูยังไงยังไงอยู่เขาว่าอย่างนั้นนะครับทำไมไม่สอบถามก่อนนะฮะ ว่าส่วนที่เอาเงินลงไปในพื้นที่ล่าช้าเป็นเพราะเหตุอะไร นี่คือคำพูดของจตุพรพรหมพันธ์ครับ พูดถึงนะฮะ รักษาการนายกภูมิธรรม ก็คือพูดง่ายๆมีอคติแหละเขาทำอะไรก็ผิดหมดแหละนะครับแต่สังคมนะจตุพรไม่แหกหูแหกตาดูแล้วครับ ที่กล่าวหาคนอื่นโง่ภูมิธรรมโง่ และจตุพรฉลาดนักหนาเหรอ นะครับ ก็เห็นอยู่แล้วว่าการทำงานของผู้ว่าราชการ อุบลราชธานีมันช้า ไอ้คางคกเนี่ยมันไม่เดือดร้อนนะครับมันมีกิน นะไปไหนมันก็มีคนเลี้ยง ไปไหนก็กินได้ครับแต่พี่น้องประชาชนเขารออยู่เนี่ย นะครับอ้าปากเป็นปากนกปากกาอยู่ตอนนี้เขารอเงินจาก ทางการครับ จากหน่วยงานของรัฐครับ ซึ่งรัฐเขาก็เบิกจ่ายไปแล้วเขาอนุมัติจ่ายไปแล้วกับจังหวัดละร้อยล้าน แต่ว่าผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับไม่เอาเงินไปลงในพื้นที่ เขาผิดตรงไหนอะ แล้วก็มีปัญหาทุกเรื่องครับเขาทำงานอะไรก็มีปัญหาทุกเรื่อง นี่คือจตุพรพรหมพันธ์ไง คือมึงไม่ชอบอ่ะ มึงกล่าวหาว่าภูมิธรรมโง่ มึงกล่าวหาว่าภูมิธรรมเนี่ยครับไม่ทันเกม แต่ปรากฏว่าภูมิธรรมตอนนี้ครับต้องบอกว่าอยู่ในหน้าหนึ่งของสื่อต่างๆทุกคนขยาดหมดแหละ ไม่ว่าจะเป็นอนุทินไม่ว่าจะเป็นเนวิน หรือตระกูลไหนก็แล้วแต่ผู้ว่าราชการตอนนี้นะเขากำลังจะสอยกันอยู่เรื่องนี้นะครับ เปรียบเสมือนอย่างนี้ กูจะพูดให้มึงฟังจตุพรพรหมพันธ์ กูจะพูดให้มึงฟังว่า สมมุติว่า ภูมิธรรมเนี่ย มาเป็น โค้ชฟุตบอล นะ แล้วภูมิธรรมจะไปเอาตาสีตาสาที่ไม่รู้เรื่องฟุตบอลมา หรือไม่เคยรู้ว่าภูมิธรรมเนี่ยเล่นเอ่อเขาสอนในสไตล์ไหนครับเขาชอบแบบไหนครับ แล้วภูมิธรรมเนี่ยจะมาทำฟุตบอลเนี่ยให้เกิดได้ไหม จะเป็นแชมป์ได้ไหม จะให้ถูกใจแฟนบอลได้ไหมครับ มันก็เป็นไปไม่ได้ไง ภูมิธรรมถึง เลือกเซตทีมใหม่ ที่จะให้เดินตามขบวนการเดินตามนโยบายของรัฐบาลได้ ตกลง ใครโง่จตุพร กูถามมึงหน่อยสิ ตกลงใครโง่ตกลงใครฉลาด นี่ไงครับที่บอกว่าอวดเขาเรียกว่า คนโง่และอวดฉลาดมันเป็นแบบนี้ครับ คือคิดว่าตัวเองนี่เด่นไปหมดแหละ วิพากษ์วิจารณ์เขาครับ คือแค่นี้แหละครับผมคนหนึ่งแหละครับถ้าผมทำงานเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ผมจะไม่เอาคนที่มาสกัดสกัดแข้งสกัดขาผม หรือไม่เห็นด้วยกับผมเนี่ย ผมไม่เอาครับ ยังไงผมก็ไม่เอาผมก็ต้องคัดเลือกทีมเซตทีมใหม่นะครับเพื่อจะให้ได้เดินงานได้สะดวกสบายครับไม่ใช่ว่าเออนายสั่งไปแล้วผู้บริหารสั่งไปแล้ว มันก็ไม่ทำ อะไรเลยครับอยู่เฉยๆนะคิดว่าตัวเองทำถูกต้องแล้วครับ แต่ว่า ผมถึงบอกว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยครับรออ้าปากเป็นปากนกปากกาอยู่นะครับเขาอยากได้อาหารเขาอยากได้เบี้ยเลี้ยงเขาอยากได้ เงินส่วนหนึ่งครับไปเจือจุนครอบครัวเขานะฮะ ที่เขาขาดไปเนี่ยฮะ หาก็ไม่ได้หาทำก็ไม่ได้ทำในช่วงการอพยพเนี่ยครับแต่ผู้ว่าราชการอย่างจตุพรพูดนี่ครับต้องไปไว้ศักดิ์ศรีมันทำไมล่ะครับต้องไปไว้หน้ามันทำไมล่ะครับมึงเป็นขี้ข้าพี่น้องประชาชนมึงไม่ได้เป็นนายประชาชนครับประชาชนเดือดร้อนประชาชนไม่มีจะแดก ไม่มีจะกิน เออ แล้วมึงมาทำแบบนี้กับพี่น้องประชาชนหมายความว่าไง ต้องไปอุ้มมันไงจตุพร กูถามกลับมึงอย่างนี้แหละ ต้องไปอุ้มกลับมาแล้วไง อุ้มไว้ครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนอดอยากอยู่อย่างนั้นเหรอ สันดานจริงๆมึงเนี่ยฮะ คือมึงขวางทุกเรื่องมึงไม่เอาอะไรสักเรื่องนะฮะ ทำเป็นแหมตัวเองมีภูมิปัญญาที่เหนือกว่าใครครับวิพากษ์วิจารณ์เขาครับ เรื่องแค่นี้มึงยัง ไม่แยกแยะเลย อย่าลืมว่าความสุขของพี่น้องประชาชนเป็นหลักในในประเทศอ่ะ ถ้าพี่น้องประชาชนไม่มีความสุขแล้วบ้านเมืองมันจะสุขได้ยังไงวะ ถ้ามีแนวความคิดเหมือนมึงเนี่ยเขาลบกันอยู่ชายแดนมึงก็มาก่อม็อบอยู่ข้างถนนเนี่ย ปลุกปั่นชาวบ้านอยู่นี่ก็ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลต่อต้านรัฐบาลอยู่อย่างนี้ครับมึงคนเหรอกูถามหน่อยฮะ มึงคนหรืออะไรวะ มึงมีความรู้สึกกับประเทศชาติบ้างไหม มึงมีความรู้สึกต่อพี่น้องประชาชนบ้างไหมครับ กูเองไม่อยากอ้างพี่น้องประชาชนหรอกแต่พวกมึงเวลามึงพูดทีกับประชาชนไม่เอาอย่างนั้นประชาชนไม่เอาอย่างนี้ครับแต่ระบอบประชาธิปไตยประชาชนเขาเลือกพวกนี้เข้ามา พวกมึงไม่ได้ประโยชน์พวกมึงก็ไม่ยอมรับ พวกมึง ผลประโยชน์ต่างๆในพวกมึงที่หายไปเนี่ยครับพวกมึงก็มาเกลียดมาชังเขาครับมากระแนะกระแหนเขา นั่นหมายความว่าไงครับตัวมึงนั่นน่ะตัวระยำบอกเลยฮะ ไม่ได้ดีกว่าใครเลยครับ พี่น้องประชาชนเขาบอกว่าต้องจับไม้จับมือร่วมไม้ร่วมมือกันครับ คดีต่างๆก็เยอะแยะนักการเมืองทำชั่วทำเลวก็เยอะแยะครับทำไมไม่เป็นหูเป็นตาทำไมไม่สอดส่องทำไมไม่ไปร้องตรงนั้นตรงนี้ครับเพื่อประเด็นต่างๆมันจะได้เดินต่อไปได้ แต่นี่อะไรครับเอาคนมาขวางถนนเอาคนมาลงถนนนะเพราะว่าตัวเองเห็นต่างเพราะว่าตัวเองไม่มีผลประโยชน์กับเขา จะเป็นจะตายให้ได้นะฮะ เหตุการณ์อย่างนี้แหละที่เราพูดกันอยู่ตรงนี้ครับ สถานการณ์ตอนนี้ครับ พี่น้องประชาชนเขารู้แล้วว่าเออไอ้พวกนี้ครับคือพวกขายชาติตัวจริง ไม่ได้กู้ชาตินะครับมาขายชาติตัวจริงนะฮะ ฉะนั้นแล้วครับเราก็พยายามนะ พยายามที่จะชี้แจงให้พี่น้องประชาชนรับรู้ครับว่ามันมีคนอุบาท คนที่เสียผลประโยชน์คนที่เคยได้กินกับเขาแล้วนะเคยได้อยู่ได้กินเคยขอเงินเขาได้ครับแต่ตอนนี้เขาเห็นเขารู้เช่นเห็นชาติมันไงว่าไอ้ตัวนี้แหละคือตัวทรยศครับเออกินกินบนเรือขี้กินบนเรือนขี้รถบนหลังคาหลายตัวทีเดียวครับ อ่าเวลาคนเสื้อแดงดังๆนี่ก็มาเกาะกระแสกันครับ เวลามีเสียงกระทบกระทั่งมาหน่อยครับพยายามที่จะโดดหนีครับ เบื่อจริงๆฮะพวกนี้ครับไอ้พวกเห็บหมานี่นะครับมันไปได้ก็ดีครับมันไปไกลๆได้ก็ดีครับไปไกลส้นตีนก็ดีนะครับเราจะได้กรองว่าไอ้คนไหนชั่วไอ้คนไหนเลวนะฮะ มันเป็นธรรมชาติจริงๆพวกนี้ครับ คือหาแดกอยู่บนเรื่องนี้ ถ้าตัวเองไม่ได้ประโยชน์ก็เป็นแบบนี้ไง ถ้าตัวเองได้ประโยชน์ดีหมดครับ อย่างที่ผมว่าครับคลิปต่างๆที่ออกมาครับแต่ก่อนนี้ครับล่อทั้งปปชล่อทั้งศาลรัฐธรรมนูญตอนนี้ครับไปโอ๋เขาครับเออ ไอสิ่งที่ควรพูดก็ไม่พูดไอสิ่งที่ไม่ควรพูดก็ออกมาพูดกันจังนะครับไม่เคยสนับสนุนเลยครับจะทำยังไงให้บ้านเมืองมันดีขึ้นระบบจัดการการเลือกตั้งทำไงมันจะดีขึ้นครับเขาเน่าเฟะกันอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรกกตปปชนะศาลรัฐธรรมนูญไม่พูดถึงครับนั่นหมายความว่าไงแดกเงินเขามาแล้วหรือไง ถามหน่อยนะ แดกเงินเขามาแล้วหรือไง ถึงไม่พูดนะ ประชาชนก็ถามอย่างนั้นครับ อย่าบอกว่ารัฐบาลทำอยู่แล้วนะ ขนาดรัฐบาลทำอยู่แล้วพวกมึงยังมาค้านเลย เออเพื่อไม่ให้เป็นกระแสครับตกลงเนี่ยมึงชั่วคนมึงช่วยคนดีหรือมึงชั่วเอ้ยช่วยคนเลว สังคมก็ถามนะกูไม่ได้ถาม เออ ตอบชาวบ้านเขาหน่อยครับ ที่ยืนยันว่าคนนั้นชั่วคนนี้ชั่วนะครับมีหลักฐานอะไรมาเชื่อมามายืนยันด้วย นะฮะ ก็อย่างที่เห็น นะฮะ ไม่เคยพูดถึงเลยครับ มีสักสี่ห้าคำหรือเปล่าครับจตุพรพรหมพันธ์พูดถึงเขาว่าโดง มีสักสี่ห้าคำหรือเปล่าครับจตุพรพรหมพันธ์พูดถึงหัวสว ไม่มีนะครับ เล่นนายก อุ้งอิง เล่นชั้นสิบสี่วนเวียนอยู่แค่นี้ครับ พี่น้องประชาชนเขาก็เห็นว่าเออมึงไม่กล้าแตะเพราะอะไรวะ เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นกระแสนี่ อย่างเขาก็โดงในพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ เขาตัดสินมาแล้วว่าไอ้พวกที่คดโกงที่ดินของหลวงนี่ครับมาเป็นสมบัติของตัวเองนี่ครับมันเป็นคนเลวแต่มึงเสือกไม่พูดเลย นั่งเงียบครับพูดเรื่องไร้สาระโน่นครับภูมิธรรมไปคุยกับฮุนมาเน็ตที่มาเลเซียนั่นครับอย่าลืมว่าประเทศมหาอำนาจเขาขนาบข้างอยู่นะครับ เขาเป็นการเจรจา นะฮะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นถ้าบ้านเราก็เป็นสมาคมเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นภาคีนะครับ คือเขารวมกลุ่มกันครับเขาก็ต้องมีประเทศมหาอำนาจแล้วก็จับคนคนพวกนี้ที่มีความขัดแย้งกันนะครับมาคุยกัน จนได้หยุดการ ยิงกัน พี่น้องประชาชนก็สามารถเดินทางกลับไปทำไร่ทำนาได้ครับไม่มีไม่ใช่ผลดีหรอกครับการเจรจาในขั้นตอนต่อไปเราก็ว่ากันไปครับเราจะไปสั่งเขมรห้ามยิงนะฮะถ้าสั่งได้นะเขาไม่เขาก็ไม่ยิงแล้วสินะฮะ คือเอาความคิดอะไรล่ะครับมาตรการอะไรมาโทษแต่รัฐบาลเนี่ยผมถามหน่อยนะ นะฮะ พวกมึงเก่งจริงพวกมึงก็โทรศัพท์ไปหาฮุนเซนดิ บอกไม่ต้องนะไม่ต้องยิงเข้ามานะ กูเห็นแต่ละตัวออกมาแล้วครับเจ๋งกันจังครับทหารนอกราชการครับบางคนนะ ไม่ใช่ทั้งทุกคนครับบางคนก็ดีครับ ยุแยงแต่แคงรั่วรู้ไปหมดครับแต่อยู่ในตำแหน่งตัวเองนะครับไม่รู้สักอย่างครับ นายไม่สั่งมา นายไม่ให้ทำนะครับก็อ้างอยู่แค่นั้นครับ แล้วเวลานี้ออกมาแล้วจริงไง วิพากษ์วิจารณ์ไปถึงต่างประเทศนั่น รู้ไปหมดครับแสนรู้ต้องบอกงั้นครับ นี่คือขบวนการพวกนี้ครับที่มันเกาะกลุ่มครับเพื่อจะ พี อาร์ ตัวเองเพื่อจะทำพรรคการเมืองเกิดขึ้นนะครับ เราก็ได้เห็นยุทธวิธีในการทำงานของมันนะครับ มันไม่ได้หวังดีต่อประเทศชาติครับมันหวังดีต่อผลประโยชน์มันเท่านั้นแหละครับ ถึงฝากไว้ครับ สำหรับคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ